นะครับก็ตั้งตอนนี้ต่อไปนะครับเจ้านาคก็จะได้ บวชนะครับก็เพื่ออุทิศส่วนกุศลหาคุณพ่อ ท่องสายทาริมและกับคุณแม่สมบูรณ์ทาริมนะครับ ก็เพราะฉะนั้นแล้วนะครับขอให้เจ้านาคนะครับ ให้ ให้เอิ้นดวงวิญญาณนะครับเอิ้นดวงวิญญาณของคุณพ่อ กับคุณแม่นะครับเป็นแม่ใหญ่บ่ เป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่ อ่านะครับ ก็เอา สาธุแล้วก็บอก บอกเอิ้นพ่อใหญ่มารับรู้ว่าลูกจะได้บวช นะ เอาท่านผู้เสภาวะเด้อเอา สาธุ คุณพ่อสมคุณพ่อท่องสาย ทาริมคุณแม่สมบูรณ์ ทาริม บัดนี้ข้าพเจ้านายหยังว่าไป นายอนันต์ ก็จะได้บวชเพื่อสืบสร้างพระพุทธศาสนาทดแทนบุญคุณ ของคุณพ่อท่องสายทาริมและคุณแม่สมบูรณ์ทาริม ขอดวงวิญญาณขอเชิญดวงวิญญาณของคุณพ่อ จงมารับกองบุญกองกุศลและคุณแม่สมบูรณ์จะมารับกองบุญกองกุศลที่ลูกจะได้บวชในครั้งนี้เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ขอให้คุณพ่อคุณแม่ พ่อใหญ่แม่ใหญ่จงไปสู่สุคติ ขอให้ได้จงมารับผลบุญผลกุศลและไปเกิดมองดีสูงสุข บ่ให้ทุกข์บ่ให้ยากบ่ให้ลำบากพวกลูกอยู่ทางพี่ก็ให้สุขสำบายคือกันเด้อขอดวงวิญญาณของทั้งสองจงมารับผลบุญผลกุศลแล้วก็จงไปเกิดที่สุคติ เพื่อเป็น เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับลูกกับหลานในการบวชในครั้งนี้ขอให้ดวงวิญญาณของดวงวิญญาณจงไปสู่สุคติด้วยเถิด เอา เอาไปปักข้างนอกได้ละหรือฝากไปออกไปทางนอกปักข้างนอกถูก ไปปักข้างนอก เจ้านาคนะครับก็จะได้บวชอุทิศส่วนกุศล หาคุณพ่อหาคุณพ่อสายทอง คุณเอ่อทองสาย นี่ ผมว่าตัว คุณพ่อทองสายคุณแม่สมบูรณ์ทาริมนะครับก็ดวงวิญญาณได้หลงลอยไปทางใดก็ขอให้มารับรู้รับทราบนะครับก็มารับของบุญของกุศล ว่าพ่อเออ เป็นน้ำบุญกุศลสร้างแต่พังหลังนกขังก่อนน้อยใหญ่นอนพ่อมาจอนจากเท้าไปแล้วตั้งแต่โดน จนว่าไว้ของเท้า ถึงข้าวสิบวชทรง อันนี้สงให้ทรงอยู่ไปถึงเจ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้ อ หลานบ่มีทุนสร้าง กองบุญหาพ่อใหญ่ หาแม่ใหญ่ ขอเอาตัวบวชเข้าแทนคุณเจ้าพ่อใหญ่เด้อ แม่เคยอุ้มเลยใหญ่เคยจุ่มอุ้มตุ่มเอาหลานแต่ยังอ่อน เอาผ้าแพะห่อตุ่มนอนกระดงแต่อ่อนเยา บ่ท่านได้ตั้งนาสนองต่อบุญคุณยายสิ้นบุญไปเสีย เหลือแต่ความดีไว้ ความอะไร บ่เคยสิ้น ยังติดใจของหลานอยู่ เจ็ดถึงยายอยู่บ่แล้วเจ็ดถึงตายอยู่บ่แล้วเก็ดน้ำเจ้าอยู่บ่เศร้า ดวงวิญญาณพ่อใหญ่เจ้า จักไปอยู่ดอกทางใดไปสวรรค์หรือนรกให้ด่วนมาสะเดอเจ้า วอนใจหลุมไปวอนเว้า บอกข้าวบุญในหูแนง ว่าหลั่นใจกับพ่อแม่ รวมทำบุญอุทิศให้ วิญญาณเจ้า จงรับเอาแม่ใหญ่เดือ โอ้ยเดิน ถ้าหากดวงวิญญาณของคุณพ่อ ท่อง ท่องสายทาริมคุณแม่สมบูรณ์ทาริมได้ยินได้ฟังก็จงมารับรู้ว่าลูกหลานจะได้บวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลหาก็ให้ ดวงวิญญาณทั้งสองจงมารับเอาของบุญกุศลและไปเกิดดีถึงสุขใส่สมองสนุกสุขสำบายเพิ่นเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ ต้องไปต้องให้ลูกให้หลานอยู่ทางพี่มีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานเจริญในการคล่องรุ่งเรืองนะครับก็ขอให้ดวงวิญญาณทั้งสองจงไปสู่สุคติด้วยเถิด สาธุ ย้อนไปย้อนมาอีกย้อนไป นะ จุดเทียนนะจุดเทียนนะ เอาเอามาให้พอนะ เอาเอาเทียนมา เอาเทียน สาธุอิมินาสักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะพุทธบูชามหาเตโชธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหายโส มหาลาโภมเหสิโนอคีทานังบูชาทานังกุศลาเกตนานังติโลกนาทังปัจจโยโหตุอภิปูชยามะพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ พุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ริตวานเมตังสเมตาภทันตาวิกิตากิตาปริตังพนัน ตุ สักเขกาเมจะ <coughs> จลูเปสิริสิขารตเตกันทลิเค วิมาเน เทียมเปียระเทจาคเมตรุวนาคหเนเคหวัตุมิเกตเต ภูมาจยันตุเทวาสลทลวิสเมยขคันทัพปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวาลวัจนังสันทโวเมสุนันตุ สาธุขอโอกาสรัตนาเทพดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงคือภูมิเทวดาอากาศเทวดามเหสักเทวดาเจ้าสิ่งสถิตสกลในโลกนี้คือมื้อนี้ผู้ข้าจะได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้เจ้านาค นาค นาคอนันต์ ปราบ ปราบปราบโจร โอ้ยเป็นตาญา นาคอนันต์ปราบโจรก็ขออัญเชิญเทพไทยเทวดาทั้งหลายจงมาปกปักรักษาคุ้มครอง พี่น้องชาวบ้านโพนศรีทุกครอบครัวและก็มาร่วมอนุโมทนาในงานบุญมหากฐินของคณะเจ้าภาพในมื้อนี้ก็ขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาทั้งหลายจงมาแสดงส่องสาธุการในการบวชอุทิศส่วนกุศลในครั้งนี้กับนาคอนันต์ปราบโจรในครั้งนี้ขอให้เจริญในหน้าที่การงานเจริญในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไปให้ได้จักสิบพรรษาพุ่นเด้อสาธุ สิบพรรษาก็ได้ดอก นะเอานัดเจ้านาคว่าตามเด้อ อิติปิโสภควา ญาตาเดือนดี พระหัตถ์ไสสี สวัสดี สิทธิลาโภ มโหลาลึก ถึกหน่วยมหาชโย นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ญาตาวันดี พระหัตถ์ไสสี สวัสดี สิทธิลาโภ มโหลาลึกถึกหน่วยมหาชโย นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ญาตายามดี พระหัตถ์ไสสี สวัสดี สิทธิลาโภ มโหลาลึกถึกหน่วยมหาชโย นะโมพุทธายะ ลานก่อสร้าง ยอดน้ำ นพราชเฮียนหินขอให้เตโซแข็งภาพม่านทั้งค่าย ลานก่อสร้าง ยอดน้ำ นพราชเฮียนหินขอให้เงินคำนับ หมื่นกือกองล้น ลานก่อสร้างยอดน้ำนพราชเฮียนหินขอให้มีความสุขอยู่เย็นปานน้ำสาธุสาธุสาธุเอายกมือไปทางทิศตะวันออก ไปแต่มือก็ได้ โอ้ยก็มานะครับ ก็จะเป็นการบายศรีสู่ขวัญให้เจ้านาคเพื่อเป็นให้กำลังอกกำลังใจอันพอเปิดเสียงเศร้าให้ผมจังหน่อยเนี่ย มันแห้งปวด นะครับก็จะเป็นการบายศรีสู่ขวัญไก่เจ้านาคนะครับก็ขอ เอ่อนะครับเป็นคำบายศรีสู่ขวัญ นะครับก็เป็นคำบอกคำเล่าในการปฏิบัตินะครับในการบวชเข้าไปแล้วเป็นอย่างไรก่อนเขาจะบวชเป็นอย่างไรนะครับแทนคุณบุญคุณจังใดนั่นกันนะครับก็จะมีคำบรรยายอยู่ในตำรานะครับก็ตั้งอกตั้งใจฟังเด้อ ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อแม่ใหญ่วัน มือว่านกับมือเช้านี่ลุยตั้งแต่ ดึกๆพุ่น ใส่เสียงเบิดมือเลยว่าน นะครับก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ สาธุสิทธิ์ทั้งไทยให้ได้จังคู่เห็นห้อยพ่อกุมดูสิเห็นห้อยคู่กงกาบสาธุ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สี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 ชัยมังคลานาคีสวัสดียาวโยดขอให้โหดหายหนี อันตรายนาคีให้ห่วงเกียรติกวงหายสูหนีขอเขียนผีวินาศบริษัทหนีไป พอทนไปผมแพ้เตชะพุงมานธรรมังบันดาลมาพันถีบขอให้หีบเสนียสังขังตีพุงหายเตชะหายพุงเขียนอย่าได้เป็นอันตรายสังสักเสียง ทุกให้ยิ่งเตรียมตนใจกังวลและเดือดร้อนสัพพะขอนหายเสีย อันจะในวันนี้สีสีสุมังคละสุภาสวัสดี วิเศษอธิเนกชัยศรีสวัสดีจงมีแก่ข้าทั้งหลายทั้งเทพาอนาคตเทพบุตรอินพรหมยมมลชาจตุลาทั้งเสียทุกที่พร้อมจักรวาลกับทั้งภูมิสถานเจ้าที่พร้อมกันมาตื่นสมยินดีซึ่งมังคลาราศีเป็นวันดีสุดขนาดอินทบาทพร้อมทยาง ทั้งนาวังขาดคูพร้อมกันอยู่สนล้อนพาทิตจรจันทลือกังคันถึกมหาชัย พุทธพหัสไปเป็นโยชน์สุขเศร้าได้อมุตตโชคพร้อมรักนาวันนี้ตามตำราว่าได้ลือถึกหน่วยพุทธมาราชาอุตตมชยาอุตตมเศรษฐาวันนี้เป็นวันลาภาลำเลิศประเสริฐมงคล ประเสริฐมงคลผุนแปงดีตกแต่งแล้วพระคนแจวยกย่อมามีทั้งดาวพญาเสนาแล้วมา ทั้งนักปราชญ์และปู่โลหิตทั้งบัณฑิตและเจ้าเมืองมาพำพร้อมเต่าแก่มานั่งล้อมนะสาธุการบริวารหลายเหลือหลังมาหุ้มนั่งอยู่สอนล้อนตาสะอ่อนบุญหลายหลากพอพัดภาคไปไกล มาห่มใจสูมตื่นย่อยกยืนมงกุฎในเป็นผลแผ่สางนะทูลางความดีรวมกันมาบาดจัดรวมกันมาใบสี ใบสีเจ้านาคเพื่อสักพุกจัดจะได้บวชในศาสนาเจ้าก็คิดเห็นสังขารเป็นทุกขังอนิจจังบ่ไม่ อนันตาบ่มันเที่ยงหูคิดเวียงไปมาเป็นอนิจจาบ่เลิกแล้วบ่ได้ว่าเท่าแก่และชราหูบังเกิดโลคาและพยาธิบ่ได้ขาดจากมรณะ เจ้าก็คิดถึงคุณบิดามารดาได้เลี้ยงมาเป็นอันยากลำบากแท้อยู่ในครรภ์ แสนพัวพันแม่เจ้าลำบากทุกยากหายเหลือเขียนเป็ดข้าวเข้มแม่เจ้ากินกับบ่ได้ พอรักษาลูกแก่นไทยในอุทธรจากนางนอนก็ลำบากกินยากต้องเห็นพอถึงกินครบถ้วนสิบเดือนล้วนพอดี รวมลวงตีตัวปอกกินรวยแม่เจ้าขาดพ่อหอยเห็นหอยแม่เจ้าขาดพ่อพัน แม่เจ้าเก็บไปเมื่อทั้งเนื้อเป็นทุกเหืออยู่ในไฟ ใครเลี้ยวไหลหลังย่อยทุกบัวน้อยเหลือหลายต้นตัวลายเป็นตุ้มผ้าเปียกตุ่มทั้งเคียงนอนฟิงไฟพ้นพอกทุกยากแท้อีหลีเหลี่ยมเต็มที่ทุกสิ่งน้ำหอนยิงปันไฟ ตาเข้าไปเราคิดอยู่เก่งเกิดหมู่โลกาทั้งคิวยากไม่กินบ่ได้ก็จำอดหนาวนอนกดจมจุ่มไฟลุกหุ่มหุ่มตาตามจันคาแขวไข่ไฟแตกใส่พุงพองเจียงมัวมองเลี้ยงลายากลูกตาพอแสนนอนจะแน่นนั่งเฝ้ากินข้าวกี้กับเกลือนะ กุมกัดเลี้ยยำอยู่ที่ต่อยที่ต่อยนุ่งตินต่อยนั่งฟิงไฟอดใจจำอยู่พอเป็นผู้หาน้ำเฟือน ฝ่ายเงื้อคืนตั้งน้ำหมดตะกำฟืนไฟ เดินทั้งไก่กลางป่ายากถูกตาเทียมกันสิบสองวันพันเดือนหนึ่งยากลึกตึงทั้งสองอดสะปองเลี้ยงลูกปันเสียกผูกปัวพันสิบสองวันครบรอบแล้วจึงขาดแก้วออกจากไฟ ฝนวันไฟถ้าตามตุ่มเนื้อจึงตุ่มขึ้นมาดีเหลียเต็มที่แม่เจ้าเลี้ยงลูกน้อยให้จอยจอยแล้วอ่อนวอนตั้งเราให้จอยจอยแล้วอ่อนวอนเดือก้อนซ้อนแม่เจ้าอ่อยออดเว้าทั้งเราให้กินนมและกินจูแม่เจ้าจมใส่หูเอานอนทั้งเราเอาอาพรมาห่มให้ยามเมื่อเจ้านอไทยตื่นขึ้นมาแม่เจ้าก็ไว้ว่าแลนไปตุ่มมุมลูกน้อยออกมาชมเชยชมทั้งเราให้กินนมแล้วก็เกี่ยวเกาปอนบ่ให้ลูกเดือดร้อนจากกันทั้งแมงวันและแมงมีหากทุกทีเพียรระวัง ทุกอย่างแต่อิเหลียเลีย เตือนระวังทุกทั้งวันคืนและเช้าค่ำแม่เกี่ยวเกี่ยวข้าวปอนวันละสองสามคาบแม่เจ้าอาบน้ำให้วันละสองสามทีแม่เจ้านี่ทั้งใดก็บ่ได้เพราะรักษาลูกแก่นไทยทาละกามโอดสาเพียงเรียนจนใหญ่เอาใจใส่ยังจริงจังจักหายังมาเปรียบคุณพ่อคุณแม่เจ้าแม่นบ่มี บัดนี้อายุเจ้าได้ยี่สิบปีวรบวนกักแน่พวกเฒ่าแก่จึงจัดหาพวกศรัทธาทั้งญาติพี่น้องทั้งพวกพ้องและมิตรสหายบางบองสันท่าไหลได้เสื้อศาสตร์เป็นของอาจผู้นอนบางพ้องได้กีวรและสังฆพาสบางพ้องได้ศาสตร์และผ้าสบงนะ บางพ้องได้ทรงและนำเท่าไม่เข้าไม่เท่าและตาลปัดมีดตัดเล็บและมีโกนกองน้ำและกองเขมาธรรมกะโลกบางพ้องได้ถวยถูกและขันที เหล็กยันดีคมกาทั้งเสียศาสตร์ศาสนาทั้งกีฬาและเมียงหมากดูลากบริการเจตนาท่านลำยิ่งพ่ออยากเห็นหน้าลูกแก้วจริงพระเมตตา ว่าอย่าทั่วละไว้อยู่ในโลกขอให้พ้นจากโศกโศกาขอให้เกิดในสุขิตาลำเลิศเมียงแก้วเกิดคือนิรพานเป็นตุสุขสำราญลือเดชขอให้พ้นจากทุกขเวทนาอยู่สวัสดีสัตตธรรมาอุทิธรรมทั้งเจ็ดประการคืออายุวันนะสุขะพละอโลกยาทวนห้าปานิพานะทวนหกอธิปัจจยะทวนเจ็ดจงเสด็จเข้ามารักษาแห่งขันธสันดานเจ้าตราบตัวเท่าห้าพันภวสาโกคาเทิน ผู้ใดอยู่ใกล้คลองให้ตีคลองแม่นสามที ที่ให้เนี่ย พอดีผมก็ถือเศร้าไม่แห้งนั่น สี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 ชัยมังคลาคมพรมวิหารสถานดวงวิเศษเจ้านาคเอกนาคโค เสียงคนโหดังมวลขั้นแม่นเจ้าบวชแล้วเป็นพระภิกษุสงฆ์ทรงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดเมื่อเจ้าเสด็จได้พ้องแผ้วในคุณเจ้าสามประการให้เจ้าปฏิบัติทั้งนิรพันธ์ให้มันมันตำนามพัดบาทา ให้คุณครูบาอาจารย์ทุกคำเศร้าให้เจ้านำน้ำเบาทางศาสนาของสิกายาประมาทบิณฑบาตอย่าได้ขาดทุกวันเรามาสั่นเป็นจิตวัตรให้เจ้ามันปัตตาดและโย หวังสัพพัญญูอย่าขาดแคลวอันกาแล้วคือนี่เราพานเที่ยวสงสารแสนยากของลำบากให้เจ้านี่เพียรอดลำเนียง เหลือหลายนอนตื่นสายให้โทษเข้าบ้านโปรดทุงสัตว์ยุที่กาบันถวยพรไว้นี่ก่อนตอนหน้าพุ่นเชิญคุณเจ้าเข้าสู่คิง ว่ามาเดือควันอื่น โอ้ เด้
มาเด้อขวัญเอ
อ้
ยขวัญจะไปอยู่ไสก็ได้นะครับ
ว่ามาเยอะคนเนื้อคนหัวเจ้าอย่าได้ไปเมืองจำปาแดนป้ระเทศ
โอ้ แมนแล้วบาทนี่มาเด้อขวัญเอ ยมาหลายกว่าเก่าเด้อบาทนี่
วันหัวเจ้าอย่าได้ตกไปอยู่เขตแดนแจว
เออโอ้ เนาะครับ
วันหัวเจ้าอย่าได้ตกไปอยู่แถวเมืองฝรั่ง
อ่า
วันหัวเจ้าอย่าได้ตกไปอยู่เมืองต่างๆท่านี้
ครับ มาเด้อขวัญเอ้ยบาทเนี่ย เออมาหลายกว่าเก่าบาทเนี่ย
วันหัวเจ้าอย่าได้ตกไปอยู่เมืองผีเด้อไปเรือตาควันเจ้าไปกอดหญ้าแล้วไม่นา
ขวัญอยู่ไสกะลุกเบิดบาทเนี่ย เออ แม่นหิวนอนกะลุกขวัญ
วันเจ้าไปกอดข้าและไม่ให้ก็ให้มาสามมือนี้วันนี้
เออ
ว่ามาเด้อควัน
มาเด้อขวัญเอ้ยเนาะครับ เออ
โอ้
ขวัญอยู่ใส่กับมาเด้อว่าบาทเนี่ยเนาะครับนะ เออทางพุ่นก็ได้ขวัญคือกันเด้อบาทเนี่ยมาขวัญหลายบางไงเนาะครับนะ
ว่ามาเยอะคนเอ้ยกันแม่นเจ้าบ่มาเทวดาเพิ่นสินำไปฆ่าพระอินทาสินำไหล
เอออ่าพี่น้องเด้อนะครับอ่ามา เอาขวัญนาเข้านะครับผูกคอต่อแขนนาเข้านะครับอ่า
ให้เจ้ากลับสู่บ้านเจ้าพอดอกสู่เคียง ว่ามา เด้อควันเอ้
ครับมาเด้อขวัญเอ้ยเนาะครับ
ย
ขวัญไปอยู่ไสก็ได้อยู่ทงอยู่ทาเอออยู่น้ำบานทรงไทยก็ให้มาสามมือนี้วันนี้เนาะครับอ่า
เนอ ว่ามาเยอะคนเอ้ยคนเจ้าอย่าได้ไปลำบากอยู่ทางไกล วันหัวเจ้าอย่าได้ลงไปไทยแก้มหมูล่างวันหัวเจ้าอย่าได้ไปเหินห่างแก้มหมูไทยเขิน
เช็ค
วันหัวเจ้าอย่าได้ไปลงพื้นน้ำนักลองวันหัวเจ้าอย่าได้ไปเกี่ยวข้องกับนางลำวันหัวเจ้าอย่าได้ไปถลำน้ำนักเต้นขอให้คนหัวเจ้านั้นจงเว้นจากป่าปังวันเชียงขอให้มาอยู่แข่งอย่าพะวังวันขาขอให้มาอยู่ขาสะพังพร้อมขอให้ขวัญเจ้านั้นจงน้อมผูกไม่ตี ขอให้ขวัญหัวเจ้าจงมาสร้างความดีอย่าได้ลาขอให้ขวัญหัวเจ้าอย่าได้ไปอยู่ป่าแก้มหมูนางไผ่ขอให้ขวัญหัวเจ้ามาเพื่ออยู่ในเคียงว่ามา เด้อขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญไปอยู่ทางใดก็ได้เนาะครับก็ให้มาสามือ้นี้วันนี้นะครับ
ย โอ
อ่า
ว่ามาเยอะควนเอ้ยสามสิบสองขวนคอยมาแลนโฮมมาจะลงกายและลูบไหลให้เจ้ามาทัดดอกไม้และมาลาให้เจ้ามานุ่งผ้ากาสาวาสิบวชมีพระอุปัชฌาย์
มาเด้อขวัญเอ้ยนะครับขวัญนาคไปทางใดเนาะครับ นาคอนันต์เนาะครับ เออให้มาสามือนี้วันนี้เนาะครับขวัญไปอยู่ใสก็ได้เนาะครับ
และพระคณะนักสวดเป็นประธานนอกจากนี้ยังมีพระคณาจารย์บ่แม่นน้อยขอให้ขวัญหัวเจ้าจงมาส้มซึนซอยในของคุณ ขอให้เจ้าจงมาบุญในความนี้เป็นสามารถ ในความนี้เป็นสามารถขันแม่นเจ้าเฮ็ดใดพุทธศาสตร์สิเจริญขวัญหัวเจ้ามาฮอดแล้วสิขอแถมพ้นแจวละสรรเสริญขอให้เจ้าจงเจริญยาลาเศร้าอายุเจ้ายืนยาวอายุหลายเกินกว่าลอยอย่าตำต้อยในศักดิ์ศรีเจ้าเป็นผู้จงเป็นผู้มีความหวังดีได้เป็นนายได้เป็นเจ้าอย่าถือเท่าสลาการขอให้เจ้าจงมีแต่ความสุขกันลำยิ่งตอบทุกสิ่งประสงค์ใดให้เจ้าสดใสอยู่บ่แล้วขอให้เป็นดังแก้วมณีวันขอให้เจ้านี่จงสุขสันต์อย่าได้ดังว่าไว้พระละให้มีกำลังขอให้เจ้าจงสุขโขสุขขังอยู่ตลอดขอให้เจ้าจงมีสวีวันลำใจปอดอย่า เป็นใจปอดดังจันเพ็ญอย่าลำเช่นอยู่เท่าเท่าตาบเท่าเท่าเทียละค่าก็ขา เทิน
สาธุ
การสูตรควรจบลงแล้วขออวยพรให้เจ้านาความลำบากเจ้าอย่าพรความหายเจ้าอย่ามี จตุพรว่านี่เป็นพรที่พระสัมมาหากเป็นพรนั้นสู่พระศาสดาเพิ่นวางไว้ เป็นพรใจพรแก้วบ่มีแนวเหตุให้คุณพระลาบุญทรงอยู่ตู่เจ้าได้รับพรอายุหลายนั่นอย่าหลอนลอยกว่าก็ยังแก้วอายุยืนหลายอายุยืนสารืออย่าได้มีดอกหลังกุ้ง อย่าได้มีเนื้อยุงหลังงูดอกเกี่ยวกุม พนมพันในสองจ้าอย่ามีได้แก่ชลาอายุยืนทอฟ้าคนตาว่ายังแข็งอันวันนั่งคือกันอย่ากำดำเนื้อมองคำอันความดำอย่าสิเข้ามาไกล กุดถังขินุดใหญ่ จิตให้ใจเปรียบดังแก้วแนวคุณยาสามี อันดัดกันความสุขว่านี่หล่นดังมโนไม้สุขทั้งกายทั้งใจส่วนใจนะมีกรรมจิตใจดำอย่ามาเข้าจิตใจเบาให้สา ซอยให้มีสุขนั้นบ่น้อย เศร้านั้นระวังใจ ส่วนพระละกายได้ลดต่ำดอกคอยนี่ราชสียังเป็นร่องก็เลี้ยงกำลังดอกของเจ้า หัวจะโลสันเท่ายังมีแห้งลากไม่ใหญ่
แน่พอหมอเติร์ดแน
ยังเทียบเจ้าบ่ได้สารสั่งเป็นเจร้องพวกข้าขอแต่ซองประนมกราบคุณธรรมให้สมคำประสงค์หมายดอกเลี้ยงพรให้หมทอนขอให้สุขสะทอนลมวนวานอย่าได้
่ เป็นหมอลำเก่าเด้
วัน ให้สุขสันต์อยู่เรื่อยเรื่อย
มวนเด้ พ่อหมอนี่นะ
นั่นความหอนนะแม่นยามีนั่นละเด้อเจ้านาคเอ้
เติร์ดพ่อหมอเติร์ด
ย โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย นา
อ่ะ มาเด้อขวัญเด้ออีกแล้วเทื่อหนึ่งพนาวา
มาเด้อขวัญเอ้ยมาแห้งเก่าๆนะ
โอ้ ยากงี้โหลดพี่น้องจักหาอีหยังเนาะ หมนอยู่
จะเข้าไปในหอกฐินเด้อแม่เยี่ยง
เบิ่งแน่เป็นหนังเอ้ยเนาะจักหมนหาอีหยังบัว
เข้าในหอกฐินมาได้เด้อ
เออ
ออกมาออกมา
เออ เสียใจเด้ออยู่ทางผุ่นบ่ฮอด
ฝนฝนตกบ่ทั่วฟ้าฝนตกบ่ทั่วฟ้า
เอ้าฮอดแล้วบาดดิ เออ
ฝนตกบ่ทั่วฟ้า
เออ
ฝนตกแห้งตัวฝนตกแห้งไหลลงเป็นแห้งแห้ง
เออ ตกทัวอยู่ดอกเนาะครับตกทัวอยู่
บอนยังดีบนแรงแรงมาคือฟ้าบ่ถอฝน
เนาะครับ นะ อ่ะขัดขึ้นหอดพ่อหมอเนาะครับก็อยู่ทางบ้านแค่นใหญ่เด้อเนาะครับพ่อหมอเฮา
นี่ก็ซอย
ก็สิได้มาตลอดละมั่งทางบ้านโพนศรีเนาะครับ